สบายดีสบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาเอามาพ้อกันตอนนี้ก็ สิไปเยี่ยมยามทั้งป้ามกเนาะเมียลุงน้อยว่าออกมาจากห้องหมอพี่น้องเอ้ยไปแวะเยี่ยมยามก่อนสิไปกับทั้งลูกสาว <laughs> ซื้อหมากไม้มาโลนึงมาเกี้ยงเนาะ สิแวะไปเยี่ยมอาการทั้งป้ามกก่อนมานี่อ่ะ ไปถามข่าวถามข่าวว่าอาการของป้าดีขึ้นหลายบ่สาว
โดยสบายดี
อ่ะสบายดีกินข้าวเช้าแล้วบ่ลูก
โดยกินข้าวแล้ว
กินข้าวเช้ากันยังมื้อนี้
อ่า
หึ กินข้าวเช้ากันยังมื้อนี้
อือฮึ
อ้าวแสดงว่าบ่ได้กินนะบ่ได้ฮู้นี่
กินแล้ว
โอ้มักถั่วเริ่มงามนี่ได้ใส่ขี้ฝุ่นงามๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเลาะเบิ่งก่อนก่อนสิไป โอ้นี่เดี๋ยวสิพาเอาไม้มาซักข้างนี่ เห็นบ่กกหญ้าได้นี่
เขาสัตว์ไปบางกี้นี่ขี้งัวจนออก
อืมขี้งัว ขี้งัวเฮากะก่อนเฮาสิใส่ขี้ฝุ่นเฮาซับๆก่อนอีหล่ะ อืมเฮาซับๆๆๆให้มันเป็นขี้ควาย ให้มันงาม พวกนอกคาเด้เจ้าบ่ได้ใส่ขี้ฝุ่นบ่ลูก ใส่นี่ อันนี้กกอันนี้เด้ กกกกใบขี้หูดเจ้านี่อ่า เวลาเฮาสิใส่เฮาก็ซับๆซะก่อน อ่าสิแวะไปเยี่ยมทางป้าก่อนนี่เห็นบ่กำลังงามเจ้าไหนก็ได้กินได้นี่ นี่ผักอีตูเพิ่น
อ้าวเป็นดอกเลย
อ่านี่เด้ต้นมะเขืองามต้นนี่
เชื้อนะ
เห็นบ่สิแรกขันปลูกบัดต้นนี่บัดงาม อืมขวดนี่หาเก็บแนวอันนั้นเด้อ
บ่กล้า
ใส่เบิ่งดูหาไม้มาดู
เดี๋ยวมันมีงู
เอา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 ด้ามไม้สังไพมาดูผู้ มึงงูมาแต่ไส เพิ่นก็หนีแล้วเนาะ
แบบยาวๆนี่
อืมเบิ่ง
ย่านเด้
ฮะจับ
อย่าเพิ่งระวัง
สิญาติมันเฮ็ดหยังเบิ่งอยู่นี่บ่ นี่ เอาเขี่ยเอาแต่ขวดเก็บใส่กระสอบแล้วก็เอาไป งูหยังอยู่ไสเจ้า เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นบอก ไสอยู่นี่บ่
แม่มันอยู่ในแก้วหั่นล่ะ
อยู่ในกล่องแก้ว อยู่ในขวดนี่
อย่ามันเข้านะ มันบ่ได้ออกไปไสหาย้าน
โอ้ยล่ะเอ้ยเจ้ามาตอกมันแล้ว มันก็ไปแล้ว
มันยังอยู่บนเก่า สองโต
ไสล่ะคือบ่เห็น
ระวังเด้อ
โอ้พ่องู บ่แม่นตาลายว่าจัก
บ่
มันติงอยู่บ่
จริงเลยแม่นเห็นตัวจริงมันเลื่อย
ตัวใหญ่ซ้ำนี่ก้อยนี่
ตัวใหญ่ส่ำนิ้วก้อย
ฮะคือบ่มีล่ะ ห่าน
ในกระสอบสีดำน่ะลองเปิด
ห่านแล้วเอาไปจูดเด้อนี่นี่ห่านสิมีหยังห่าน เดี๋ยวจะเก็บขวดใส่นี่เอาไปทิ่ม มันหนีแล้วลูกเอ้ยสิมีหยัง หาได้เก็บเด้อนี่พวมบ่มีหยัง ป้ามะเขือแถวนี้งามแท้อันนี้ ห่าน บ่มีหยังฮะห่าน ฮะ ว้า บ่มีบ่มีเออบ่มีดอกมันหนีแล้วลูกเอ้ย ป้าพี่ งามเห็นบ่ เห็นบ่พาเพิ่นครัวเฮาเอาเสียมจิ้มจิ้มตลอดเออย่างมา นี่ตัวนี้มันบ่แม่นกกไม้นี่ซับทิมนี่นี่
ใบเป้าได้
เอาไว้เฮ็ดหยังไว้ยุบย่ำเข้ามกจกเข้าลูกบ่
ยำข้าว
มันหกเดี๋ยวเป็นดอกบ่ได้เห็นบ่
ยำข้าวให้ลูก
โอ้เห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่ ต้องเอาขี้ฝุ่นมาตลอดนี่ มะเขือมะเขือยังหน่วยปุ้มหรือหน่วยยาว
มะเขือหน่วยใหญ่ๆเด้
โอ้คันหน่วยยาวๆเลยแหละนะบ่มาเกียเด้อ
หน่วยใหญ่ๆ
อืม อืมป้าผู้มาเลยซับตวดมาเลย เห็นบ่นี่กำลังงาม นี่เวลาเจ้าสิใส่ขี้ฝุ่นเจ้าต้อง เห็นบ่
เขาซับแล้วมื้อวานนี่ก็
นี่เออนี่แหละ โอ้เห็นบ่กำลังงามเห็นบ่
มื้อเช้านี่ก็ออกมาโหยมื้อวานนี่ก็โหย
อืมนี่เห็นบ่เห็นบ่นี่คนเฮาถ้าปลูกหยังคันปลูกใส่ขี้ดินแล้วบ่คั่วมันก็บ่งามอีหล่ะเอ้ย นี่เฮาต้องเบิ่งเฮาต้องคั่ว บักพริกกับบิอันในบักพริกน่ะบ่ต้องหดทุกมื้อหรอกบามื้อเอาที่เฮากล้าไว้อันเด้อ
อืม
บ่ให้หดทุกมื้อ เห็นบ่นี่มักถั่ว นี่จะได้ก็ได้กินนี่
ซักแล้วก็เอาขี้งัวใส่บ่
ในมันทันเบิดแม่นบ่ เอามาเสียบใส่บะแลงนี่นี่ซุ่มที่ขุมมันว่างนี่มาขุดแหละเสียบใส่ไม้นี่ เห็นบ่ บ่ได้ขายก็ขอให้มีกิน เฮาจังบ่ได้ซื้อเขาซื้อแต่แนวมันบ่มีแป้งนัวเกลือมักพริก ก็เฮ็ดได้เกลือแป้งนัวนี่เฮ็ดบ่เป็นปลาแดกคันมีปลาก็เฮ็ดเป็น
ใส่ขี้งัวนะสนิทเลย
อืม เห็นบ่ นี่
อ้าเกิดแล้วได้นะ
ใช่
นี่
บ่แม่นอันนี้นายยังจะปลูกนี่
มักมักมักอัน
ผักบุ้ง
แม่นผักบุ้งคือกัน
อืมเอาขี้ฝุ่นมาปกนี่เห็นบ่ คือผักนี่คือกันห้าปกหลายๆด้วยเห็นบ่เจ้าบ่มีขี้ฝุ่นเห็นบ่มันเกิดมาเจ้าบ่มีปุ๋ยใส่มันก็แหล่นี่
ใส่ในเดียวนี่
อืม เฮาต้องหัวเห็นบ่เจ้าถาเบิ่งเด้อผักกาดที่แม่ว่านนี่ สีมือข่อยกับสีมือเจ้า
วันนี้บ่
นี่ นี่นี่ของข่อยนี่ซองนานี่ข่อยว่านนี่
เอาขี้งัวปกได้บ่
ปกเลยปกเลยเพราะว่าเจ้าคันเจ้ามีขี้แกบอยู่ในโฮงสีน่ะคันมันมีเฮาปกให้คักอ่ะนะ
งามเนาะ
เออเฮาปกแบบว่าให้มันซุ่มเด้คันเจ้ามีเฟืองเจ้าฮุบเฟืองใส่กระสอบมายายใส่ เฮาหดแล้วมันสิซุ่ม กำลังงามพี่น้องเอ้ยใกล้ละใกล้สิได้กินหมากเดี๋ยวสิไปทางเฮือนลุงน้อยก่อนบัดนี้ อันนี้ก้าเบี้ยมักพริกนี่ใส่กระซ้ำนี่บ่หดทุกมื้อก็ได้เด้อนี่ อันนี้แม่บุญเอาหมากมันมาแต่เฮือนบ่ให้หดทุกมื้อ อ่ามันสิบ่ออกมันสิเน่า บ่โดนเนี่ยนะก็แตกออกนี่นะ ไปหาเสื้อแขนยาวก่อนนุ่งไปก่อนมัน มันแหมแขนนะมันนุ่งเสื้อแขนยาว ไป ฮะบัดนี้ไปพบไปเฮือนลุงน้อยก่อน ไปหิวเอาอีหล่ะอ่า มาฮอดเฮือนลุงน้อยเลย มีคนอยู่อยู่บ่นี่ โอ้ทางป้าหมกนั่งเขามักอยู่ โอ้บ่าวพามีเฮ็ดหยังเด้น่ะ สบายดีเด้อ โอ้ย่อเฮือนบ่ โอ้ย่อเฮือนลุงน้อยขึ้นมานี่บ่ อ่าระวังได้แม่เอ้ยนี่ ลุงน้อยแล้วใส่กันหน้าผากได้ถุงยางนี่ เห็นวะ โอ้ทางว่าพามีเพิ่น อ่าสบายดีเด้อป้า โดยโอ้มาปะนี่เห็นนั่งคอกมอกแล เป็นจังได
อยู่ดีมีแฮง
อืมอยู่ดีมีแห้งอยู่ ไข้แน่ละบ่
ไข้แน่
อืมดีแล้วไข้แน่เนาะ อืม อ่ะป้าขออนุญาตเด้อติดให้ ปงไว้นี่ก็ได้ป้าอืม ไข้แน่แล้วติ
อืม
อืม ใช้ฉลุงไปใช้ลุง
เรายังไปนะ
อืม กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินเลย
อ่าทางน้องพามีบ่ฮ้อนบ่ใส่หมวกตลอด สิไปไสบัดนี้
ไปหากินน้ำก่อน
ไปหากินน้ำเอ้าน้ำคือตักกำตำอยู่
ไปกันฮ้อนได้แม่เอ้ย
เออมันฮ้อนเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม
นี่หน้าใสเด้
ฮะ
โอ้
หน้าใสหน้าดำคืออยู่ดอกเนาะ
น้องเมย์ย่อง มาฮอดแต่เช้าพุ่นบ่
แม่นสบายดีเด้อพี่น้อง
เออ
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะเขา
เด้อ
ฮะ
ย่องแล้วเขายังเป็นสิตำเลย
โอ้เนาะติดตาม
โอ้ อ่ะเด้อเด้อ
เลยเลย
จะไปตำได้ซะ โอ้เสียงก็ดีอีกแล้วหั่น เออลุงเพิ่นไปใส่เกาะปะ
ไปซื้อเพียง
อืมใช้เพิ่นน้องมอมบ่ได้มาบ่มื้อนี้
น้องหมอมบ่ได้มามื้อนี้
อืมเป็นได้คือว่าวันอาทิตย์วันจันทร์เนาะมื้อนี้เนาะ
วันจันทร์มื้อนี้
เออ ออกมาแต่ว่านนี่
โดย
ตอนตอนนี้กับตอนนั้น อยู่ห้องหมอเป็นจั่งใดตอนอยู่ห้องหมอกับตอนนี้
โย่ ตอนอยู่โรงหมอมันก็มุดมัดอยู่
อา
อึดอัด บ่อยากอยู่แหละ
จื่อได้อยู่บ่ไปนอนจักคืนอยู่พู้
เก้าคืน
เก้าคืน
เอากลัว
อา
โอ้ย
กินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่ติป้า
เออกินแซ่บอยู่
อ๋อไคแน่เนาะ
อือ
อืม เพิ่นให้กินหยังแหน่ทางหมอ
ให้กินชิ้นหมู
อืมกินเป็นซี้นหมูซี้นอันนั้นน่ะเนาะ
โดย
ไปดอกว่าใครนี่แล้วก็ได้ เด้อค่ะนะ อ่ะเฮาซื้อหมากไม้มาให้เจ้าเด้อป้าเด้อ
โดย
ซื้อมาฝากเจ้าเด้อ
อือ
หมากเกี้ยงกินได้อยู่ติ
กินได้อยู่
เออหมากเกี้ยง หมากแอปเปิ้ล มาฝากมาต้อน
โดย
โอ้เพิ่นย่อนั่นขึ้นให้ได้ได้ปลูกเพื่อนขึ้นแล้วบัดนี้
โดย
อืม รถไผ หึ
จักเลย
เออ เด้ลุงน้อยเรากำลังมา นั่งได้ไหมล่ะ นั่งก็ได้
เด้สาด
บ่เป็นหยังอย่าดอกอย่าดอก
เอาสาดพู้น
หาก็มานอนกินฮอดแล้วเนาะหาก็มาอยู่ใหม่ว่าได้ไปอยู่โรงหมอ
หาก็ไป
<laughs>
มาอยู่ใหม่ไปอยู่โรงหมอ
อืม
โดย
อยากกินข้าวปุ้นข้าวปาดบัดนี้ซั่นได้ออกมาแต่ดนแล้วเนาะ
เออ
คันบ่ไปกินข้าวปุ้น
บ่ได้กิน กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นเข้าไปเลย
ปิดเลย
เออ กินหยังก็บ่ได้
อืม
เลยบ่ได้กิน
อ้าวเขาเรียกว่าไผ่อ้อยบ่ เอายังมาเท่าลุงน้อยเฮ้ยถ้าแกนี่บ่ เออแก นั่นลูกพี่ผมบอกรถใหญ่ก็มี บ้านนึงมึงเอาอยู่วะ โอ้โหรถใหญ่ก็มีอยู่
ทางลุงน้อยเราไปซื้อน้ำก้อน อ๋อเพิ่นย่อเฮือนขึ้นแหละเนาะมื้อนี้วันหยังมื้อนี้
จักวันพุธบ่
วันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์เฮายังขี้หลงขี้ลืม
โดย
<laughs> ได้อยู่แล้วอาการดีขึ้นแล้วก็ได้มาอยู่พักผ่อนอยู่เฮือนอยู่ซานเฮาเนาะ
เออ ได้พักผ่อนอยู่เรือน
ลูกสาวไปเข้าโรงเรียนมื้อนี้เนาะ
โดย
ลูกชายก็ไปเรียนอยู่บ่
โดย
อืม
เด้อหลังเด้อ
โดยโดยพี่ทางลุงน้อย
สบายดีโอ้ยไปซื้อน้ำซื้อในให้เพิ่นแต่เช้านี่
โดย โดยอาสบายดีเด้อโดยเอามานั่งพักผ่อนที่ป้าพี่แล้ว
เออสบายดี เออ
พี่นั่งข้างป้า
เพิ่นกินยาวางยาให้เพิ่นแล้วก็ยามยาอินเทอร์เน็ตให้เพิ่นหั่น
เออ อ่าอ่าอ่า
เนี่ยเออ
อืมบางอย่างให้เพิ่นกิน
โดย กินแล้วแต่เช้ากินข้าวหลายเด้
ดีแล้ว เออ
เออ ยังอันไก่แนวอื่นนั่นดีหมดแล้ว
อืมอืมอืม
บ่มีหยังโรคก็บ่มีหยัง
อืม
อ่า
แต่บ่กินสิ่งที่มันนั่นเนาะ
บ่ให้กินหวานหลายแล้วว่ะ แล้วก็
อ่า
นั่นแหละ
นี่เอาไม้ขึ้นเน็บคอเสือเจ้าในลุงไม้ บ่เป็นบ่ให้กินหวาน
อืมกินเล็กน้อยเนาะมันกินหลายเกินไป
เพราะว่าเรามีเชื้อเบาหวานเนาะ
แม่น
มันลดหลายก็บ่ดีเดะ
เออ
เบาหวานก็ได้ อืมเมื่อยก็นอนอยู่ก็ได้ป้า
บ่บ่ได้
โอ้ยอยากนั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่ง
เอออยากนั่ง อ่าใครอยู่ดอกได้ออกมาอยู่เรือนเราได้สำบายอะเนาะ
โดย
ในห้องน้ำก็ใกล้สิแล้วจั่งใดก็ได้ใช้สำบายดอก หลายป้าแล้วเจ็บเป็นเอ็นดุน
โดย โหกับผู้ใหญ่บ่ซอยนี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ซอยทาง เอฟ ซี แน่นี่ตายแล้วป่าจะเพิ่นซอยหลาย
แม่นหั้นแหล้ว
อือบ่เสียงก็หลายซอยบ่แซนก็หลายพะมีก็ หลายซอยเออ
ดีแล้วนี่แหละบุญคุณผู้ใหญ่เพิ่น
เออเจ้าก็ซอยหลายเจ้าก็
<laughs> หลายก็ได้เรา
สาธุโอ้ย
ซอยซ้ำซอยหั้นแหล้วเรา <laughs> เออ
ห้าพันสิบพันก็ดีแล้วว่าดีใจแล้วคะแนน มาแว่นำยังก็บ่มีหยังก็มาแว่นะบ่ได้ว่าแนวใดลุงน้อยก็ดีใจนำ
ซอยซ้ำซอยแหล้วเราก็ได้อ่า
อืม
ก็อยู่ไปเนาะ
อืม
บ่นักหัวบ่เฮ้ย
บ่
จ้างล้อมากับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจ้างให้
อื
ทั้งบ่
ม
สาวแสง
อืม ดีแล้วมีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็น ผู้หนึ่งบ่เห็นกับผู้หนึ่งเห็นหลายผู้หลายคนเนาะ
สาธุเออนั่นแหละบ่ได้ติบ่ได้ทานลุงน้อยก็
นี่ก็กำลังเฮ็ดอันนี้อยู่กับทางผู้ใหญ่ทางน้องพามีบ่
เออเฮือน แม่นแล้วว่ะ
อืม ซอยเฮ็ดนี่ได้
แม่น มีหลายท่านและซอยก็มื้อนี้ก็งกก็เข้ามาให้ลุงน้อยอีก สองล้านข่าวดีเพิ่นมาบอกแล้วสองล้านปลายให้ไปซื้ออุปกรณ์อันนั้นอันนี้แหละไว้นำเพิ่นนั่นแหละ
แน่ โดย อืม อืม
เพิ่นสิซื้อหยังสังสีบ่อันนั้นอันนี้
อืม
แล้วแต่เพิ่น
โดย
ว่านี่ก็เพิ่นให้สองล้าน
อืม
ให้ป้าซื้ออยู่ซื้อกินกับผู้ใหญ่ใจดีอยู่เมืองไทยแน่เมืองนอกแน่
อื
ให้ป้าซื้อกินยมยาตอน
ม อืม
เออ มาบ้าน
ไปเนาะ
ก็ก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเพิ่นบ่บอก
อืมบ่เป็นหยังบ่ฮู้ก็
ก็สาธุเพิ่นมั่นเพิ่นยืน
เพิ่นส่งมาจากทางใดเพิ่นก็รู้แหล้วว่าเป็นเงินเพิ่น
แม่น
<laughs> พอผู้นี้มามอบให้เพิ่นก็รู้เองโลดเรื่องผู้ใหญ่นี่เพราะว่ามันเพิ่นบอกให้เรามาให้แหละเพิ่นก็รู้คือน้องพามีมาให้บ่บอกชื่อเพิ่นก็รู้
แม่น
เพราะว่าเพิ่นให้น้องพามีมาให้แล้วเพิ่นคุยกันเด้ผู้ใหญ่ ลำแต่แนวมันผิดเนาะ กินหมากไม้หมากตอกกินมันมีแฮงป้าเอ้ยหมากเกี้ยง
โดย โดย
หากจักส้มจักหวานนะบ่ได้ซิมก่อนซ้ำเราก็ได้
อืม
ซื้อมาแต่ซิโน
อืมขอบใจสาบุญมาเอ้ยให้สุขมันร่ำรวย
ซอยได้ส่ำนี้แหล้วเราลุงเอ้ย
เออบ่เป็นหยัง โอ้ยซอยฉันมันก็ดีใจหลายแล้วลุงน้อยก็
มาแต่วานนี่ติ
มาแต่บ้านนี่แหละ
เมื่อวานนี้ลูกบ่มาก็เลยเมื่อแต่เว้น
อืม
พ่อลุงเพิ่นอยู่นอกว่าป้ามาเด้อเด้อว่า
อืม
เลยบ่ได้อันนั้นเลยบ่ได้มาเมื่อวาน ไผแล้วมันลมมาสิมันก็เย็นอยู่บ่ได้อ้าวปานใดเนาะ มันอากาศมันเย็นมันหยังอยู่
อืม
อืมจ้างเพิ่นเอาขึ้นนี่เท่าใดนี่ลุง
สองล้านกีบ
โอ
เว้ากับเพิ่นแล้วลุงสุกก็เลยเป็นผู้หัวหน้าก็
้ เงินสองล้าน
สองโดยสองล้านกีบก็ผู้ใหญ่ใจดีทั้งพะมีนั่นแหละจ้างก็
อื
เพิ่นเอาให้
มเพิ่นเอาขึ้นให้แล้วก็ปูพื้นปู มุงข้างฝา
เรียบร้อยเลยเออสองล้านอยู่หั่นแล้วเลย เออ
อืมดีแล้วนี่ อยู่ เสานั้นมันสั่นแล้วเพิ่นต่อเอาเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นสร้างเพิ่นฮู้เนาะแทกปั๊บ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 โลดเฮ็ดเออ เพิ่นมาแต่เช้าเลยเพิ่นก็
อืมย่อ
ซอยแล้วมันแดดแล้วว่ะ
ย่อขึ้นเสานี่ล่ะวะ
แม่นย่อแหละ
อืม
น้อยก็แล่นไปซื้อใบไม้ใบตอกซื้อน้ำอบน้ำหอมมาแหล้ว
อืมมามามัดเนาะ
แม่นพอคำคุณอยู่ยุ่มสมเย็นนั่นแหละหาเงินนะคำเป็นได้นั่นแหละบ่ให้เจ็บให้เป็นนั่นแหละมาอยู่ก็
ให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
เพิ่นช่วยเหลืออยู่นี่ก็แม่นแหละ ทุกข์ยากนี่แหละจึงได้มานี่
อ่า
ผู้ใหญ่เพิ่นช่วย ก็ดีใจลุงน้อยก็
ดีใจแล้วเนาะ
<laughs> บ่ได้ติบ่ได้ทานเพิ่นเพิ่นให้ส่ำนี้ก็
อืม
อยู่ไปหั้นแหละ
อยู่ไปนี่แหล้วอยู่นี่มันก็คักได้ที่ก็เป็นที่เราเองบ่ได้คิดย้านหยังบาดนี้
ก็ดีใจ โดย
ที่ก็ที่เราเองบ่ได้คิดย้านว่าผู้ใดสิมาบอกให้หนี
อืม
อ่ามาอยู่อยู่ได้เด้ อยู่ได้คันสิขายนี่บ่ได้เด้นี่
ได้แหล้ว
<laughs>
อยู่จนเฒ่าบ่ได้พู้นแหละ
เอออยู่จนนั่นพู้นแหล้วเพิ่นให้อยู่เด้บ่แม่นเพิ่นสิซื้ออันนั้นเนาะ ทางใดคือกันเด้ อืม โอ้โธ่
แดดอีหลีหลอ
แดดเนาะแดดเปรี้ยงๆอหลีอหลอ
แดดอีหลีหลอ
แดดคักแดดแน่ เพิ่นบ่ได้มีมื้อนัดไปอีกบ่
นัดแต่แล้ววันคานกับวันพฤหัสเด้มื้ออื่นนี่ไป
อืมหมอนะ
โดย
อืมมื้ออื่นนี่วันคานเนาะ
แม่น
เอาคือออกวานนี่คือสินัดไปไวแท้
เนาะนั่นแหละบ่ฮู้ว่าวันคานกับวันพฤหัสไปบ่เฮ้ย
อืม
เพิ่นนัดไป เพิ่นนัดแบบนั้นเด้
เออนัดไปซักยาบ่
จักยาก็มีแล้วกินยากินหยังน่ะ
อืมวันคานก็มื้ออื่นนี่แหละเนาะออกมาวานนี่ บ่มีวันที่บ่เพิ่นนัดแต่วันคานวันพฤหัสสิบ่เพิ่นบ่ได้เว้าว่าวันที่นั่นที่นี่
โดย <laughs> จักด้วยก็ลืมแล้วมีแล้วบ่วันที่มีวันที่แล้วบ่เพิ่นบอก
เอ้า เออ
เออ
มันต้องมีวันที่เด้วันคานก็มีหลายวันคาน <laughs>
โดย เนาะแม่นความเจ้าได้เนาะ
แม่นวันคานมื้ออื่นนี่มันก็จ้อนี่
มาวานนี้ไปแล้วเนาะเออ
มาวานนี้มันก็ต้องมีวันที่
แม่น
บ่ต้องเบิ่งคักๆแหล้วก่อนสิไปลางเทื่อเพิ่นนัด มันต้องตามวันที่นั่นที่นี่ เมื่อยบ่ป้า
บ่ บ่ได้เมื่อย
บ่ได้เมื่อย
อื้อ
เออ
แบบธรรมดามันบ่ได้เมื่อย
คันนั่นย่างเล่นมันแดดนอนเนาะมื้อเช้ามาซอกๆแซกๆ
ฟังสโลมถอฝ่ามือนี่สองแสนสิบหรือสองแสนเจ้าหาจักเท่าไรกล่องบ่นับตัวใหญ่อีกบ่นับหมดนำตัวนั้นแหละยาค่ะเด้อ
บ่ได้ได้สิอ้วนขึ้นบัดนี้ใส่สโลมหลาย
สโลมลายแล้วเออ
กินข้าวหลายๆเด้อ
กิน กินหลายๆ
แกะกินได้แม่หมักไหม้มีแฮงนะแกะกินให้มันชื่นปากจ๊อบๆแจ๊บๆนั่งกินลิ้น
บาปเซียนกะซอยสองล้านมื้อมื้ออื่นมื้อเฮ้ยมาให้พอดีล้านห้า
อืม
เป็นสามล้านห้าไหลรวมแล้วแล้วก็พัดซอยซอยซื้อตะปูตะปีนแน่ๆโดย
มาให้กำลังใจนำเนาะ อืมพักแล้วบ่บัดนี้
เออซอยแล้วพอก็พักแล้ว
พักแล้วเพิ่นสิกินข้าวกินน้ำแล้วบ่จ๊ะ
แม่นแล้ว
เอออาสาหาข้าวหาน้ำเพิ่นกินซะลุงเฮาก็สินั่นก่อนเนาะ
เขานำมัน มันบ่มีแนวหาเด้ผม
บ่
เขาเขามันมีอยู่
บ่
เออ
โทรศัพท์เด้งโอ้มันร้อนนี่ของข่อยจนเอากาวใส่ไม้
เขามันมีเขาน่ะ
ของข่อยก็คั่วจนเอากาวใส่ติดไม้โทรศัพท์ข่อยเวเซโนซะนี่มันคั่ว <laughs> เอออาซั้นเฮาสิไปเวียกต่อกันเด้อลุงเด้อเซาไวเด้อป้าเด้อ
โดยโดย อ่า
พุ่นแหละมื้อหน้าสิเวมาใหม่
โดย
เนาะมาเวมื้อเล็กมื้อน้อยแหล้วมาให้กำลังใจเฮาก็ได้อ่าสบายดีเด้อป้าลุงเด้อโดยสีบายดีย่างไปเบิ่งห้องน้ำก่อนอืมโอ้ของสะพลข่อยก็สิเฮ็ดซ้ำนี่แหล้วของสะพลก็ได้สองเมตรห้าสิบติ
อ่า เออสบายด
แม่น
ซ้ำกันเลย
จำกันบ่
อืมบ่แล้วมณฑลบ่
แม่น
อืมโอ้อืมอืมอืมเมียบ่ได้มานำบ่มื้อนี้
ลูกบ่สบาย
โอ้อ่าๆๆโอ้เรียบร้อย
ลูกบ่สบายมาสองเทื่อก็บ่สบายสองเทื่อ
อืมแล้วก่อแล้วเจ้าบ่ฮ้อนแดดบ่ก่อก่อนหลัง
ฮะ ฮะ
เออมัน
ถ้าอันบ่าวเท่มาแล้วก็ซื้อท่อพี่ร้อยแล้วก็สอดใส่
เออ
แล้วก็เอาขี้ดินเข้ามาน้ำไว้
อาๆๆ
คันมาทันก็สิได้เทมื้ออื่นก็ได้ตั้งชักโครก
อา
เข้าห้องน้ำได้เลยหั้นนะ
<laughs> หลังคาโอ้
ถ้าบ่เท่มาก็สั่งหมดเลยหั้นแหละ
อืม อืมๆๆๆ
มันอยู่ไกลเนาะบ้านโคก
อืม แม่นโคกน้อยพู้นใด
โอ้
โอ้เรือนลุงน้อยก็ได้ย่อขึ้นเช้านี่บ่
แม่น
โอ้โฮคักๆๆๆห้องน้ำก็ได้อันนี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะเว้าจะม่ำ
นี่ก็โอเคแล้ว
อืมโอ้ยส่ำนี้ก็บ่แม่นว่าเบิดน้อยเดะนี่เออ
<laughs> บ่ได้น้อยแล้วขนาดไม้ยัง
เฉพาะ
สามสี่ ล้าน
เออไม้เส้นหนึ่งก็หกเจ็ดสิบแล้วเนาะ
สังกะสีอีกบัดนี้ครับ
แม่น นี่
ไม่ตู้ละสองแสน
โอ้ ไม้อันนี้นี่บ่แม่นเส้นเท่าใดไม้สี่แปดเจ็ดสิบพุ่นจ้ะ
ไม่สี่แปดหนึ่งแปดสิบ
แปดสิบ
แม่น
โอ้ฮะ
ปกติแปดสิบห้ากว่านะ
บ่ซื้ออยู่ไสนี่ซื้อบ้านธาตุนี่บ่
อยู่อันบ่ อยู่รักหกเด้
ไม้สี่แปดนี่เส้นละเจ็ดสิบนะ โอ
จักเส้นเท่าใดอันบ่าวเขามีซื้อ
้ อืม
คันเอาหลายเพิ่นก็ลดให้
อืมอืมอืม โอ้ <laughs> ไม้ตากแดดจนจ่องติ พี่ อ้าตัวพี่นะ มันแพงเนาะมันหยังก็ได้ ไม้ตอกขอกตา โอ้โห ได้แล้ว คัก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 แล้วพอได้อยู่ได้เศร้าเนาะ อ่าเมื่อก็ได้ว่าจะมั่มเอ้ย
โดยโดย
อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อันน่ะเจ้าเห็ดเป็นบ่น่ะ
ฮะ
ค่อยผ่านเลย
บ่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นนะข่อยจ้างเบาเล่าสองพันบ่
อ่าสิบเหรียญเขาได้สี่สิบเก้าเหรียญแหละ
บ่
เมื่อวานนี้ได้ห้าเหรียญมื้อนี้มันขึ้นมื้อเช้า
พอรหัสพินแล้วแซ่บ แม่เอ้ยไปเมื่อล่ะ อ่าผู้ลุงเราข่าวเมื่อก็เด้อลุงเด้อ เศร้าไว้เด้อป้าเด้อ <laughs> เออยังได้ล่ะป่ะเมื่อบาทนี่ เออป่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมป้ามุกลุงน้อยมานี่ เอามาแล้วเนาะอ่ะจังไดก็พ้อกันในคลิปหน้า เราคลิปนี้ไปแล้วสำบายดีป้าลุงก่อนลูก
โดยสำบายดี
เด้อ โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ขอตัวลาพระจากไปก่อนพ้อกันในคลิปต่อไปขอบคุณขอบคุณป้าสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อสำบายดี